สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการกันหน่อย 7 8 9 Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE แนะนำตัวทีละคนจากฝั่งพี่นะ
ได้
สวัสดีครับ พี่มินครับ
สวัสดีครับจีซังครับ
สวัสดีครับชีสครับ สวัสดีครับเฟรมครับ
สวัสดีครับเจครับ
สวัสดีครับแมดดอคครับ
สวัสดีครับโบโบครับ สวัสดีครับอ๊อตโต้ครับ สวัสดีครับอเล็กครับ สวัสดีครับโอโบครับ
เอางี้ดีกว่า ขอถามอะไรนิดนึง คิดถึงกันไหมครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทุกด้อมเลยนะครับ ก็วง DICE ฝากด้วยนะครับ
ฝากตัวด้วย
เดี๋ยวยังไม่ได้ sound check เลยเมื่อกี้ก็สุดๆกันเลย
ซาวเสียงซาวเสียง
โทษทีพี่ไม่ได้ขึ้นนาน Move on make some noise เลิศนะ อ่ะวันนี้สังเกตว่า เอ๊ะ มันมีอะไรแบบใหม่ๆ ขึ้นไหมแบบว่าดนตรีมันแน่นๆขึ้นไหมหรือยังไง
สังเกตว่าเวลาเราพูดอะไรจะมีเอฟเฟกต์มาตามหลังเราด้วย ก็วันนี้ครับผมเรามีอะไรแปลกใหม่ขึ้นก็คือการที่วันนี้เรามีพี่มือกลองครับผมพี่อิมครับ
ขอให้พี่
หล่อมาก
อะไรนะ
หล่อมากหล่อมากนี่ไง
ครับผมก็วันนี้เรา เรียกว่าวันนี้เราพก band มาด้วย
เฮ้ย
พก band มาด้วยเหรอ ได้ได้
คิดไปหมดแล้วตอนนี้
พก band
อ่ะทุกคน อย่ามานั่งให้เสียเวลาเลยเราต้องไปเพลงต่อไปแล้วล่ะ
รีบ
จริงไหมคือรีบมากรีบมากทำเวลา
เพลงเมื่อกี้มันก็เท่ไปแล้วใช่ไหมครับทุกคน ผมว่าเพลงต่อไปมันต้องน่ารักหน่อยไหม
เฮ้ย
แล้วคือผมอ่ะมีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยมานานมาก
อ่ะ
โลมามันคือปลาเปล่า
อาจจะเป็นสัตว์ปีกหรือเปล่า
พี่ว่าแมว
แมลงหรือเปล่า
เราเล่น
มันก็คงเหมือนความรักอะเนาะ เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่ ก็ คงเหมือนดังโลมา ที่มันไม่ใช่ปลา
อ่า
ถึงจะคล้ายแต่ก็ไม่ใช่ เก่งมากครับทุกคน
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ ไปเจอกับเพลง ไปพบกับเพลงต่อไปกันเลยครับโลมาไม่ใช่ปลา let's go
Yeah.
แสดงว่าทุกโชว์ของพวกเราจะมีแต่ความสุขครับ ดังนั้นทุกคนถ้าเป็นเพลงเศร้าเราก็จะยิ้ม
อ่ะแต่เมื่อกี้หนูแอบ ยิ้มอ๋อ เฮ้ย เฮ้ยไม่เอา
เอ้ย เป็นไร
คือเขาสวยเดี๋ยวเขาห่วงสวยนี่
อ่า
เออ
เขาไม่ขายขำแล้วช่วงนี้
เดี๋ยวเขาโดนพี่วาชิอีก
ไม่เอาพี่วชิไม่เอาพี่วชิ
เดี๋ยว อันนี้ไม่มีในสคริปต์ที่เตรียมเอาไว้นี่
ขอหน่อยชอบใจมันรักพี่วชิ
ฮะ โอเคพอทุกคน
อ่ะ
เราจะหมดยุคพี่วชิกัน เพราะว่าเพลงต่อไปทุกคน
ยังไง
มันจะมีอยู่โชว์หนึ่งอะที่แบบว่า คนในด้อมเราแบบ ชอบกันใช่ไหมเราอยากเอามาขายให้คนแบบว่านอกด้อม
เฮ้ย เฮ้ย
เราพกแบรนด์มาขนาดนี้ มีใครจะเล่นไหม
พกแบรนด์มาด้วยเหรอ
เดี๋ยวเวลามันเกิน เราก็เลยจะเอามาเล่นวันนี้ทุกคน
แสดงว่าต้องเป็นเพลงที่มันมาก
มันมากไหนขอแบบใบ้หน่อยใบ้หน่อยพี่หนึ่งสองสาม อุ้ยอ่ะเข้า blocking เถอะ
งั้นขออนุญาตเข้า blocking หน่อยละกัน
มันจะแอบเราได้ไหม
มันจะเดาได้ไหม
นี่เดาไม่ได้นี่คิดว่าไม่รู้
ได้พร้อม พร้อม 3 4
โอ้ my god
สาวรอรักสนุกกันไหม
ไม่เห็นมีใครลุกขึ้นมา
อยากดูเขาจอยกันอยู่
จอยอยู่เนาะ
งั้นเพลงต่อไปสัญญาเลยว่า ต้องลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน โอเคนะ
อันนี้ลุกได้ป่ะ
ได้ไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า นั่งเต้นก็ได้นะครับ
โยกโยกอย่างนี้พี่โยกโยกอย่างนี้
อ่ะ โต้ขอ spoil หน่อยละกัน
ได้
เพลงต่อไปอ่ะ คือมันเป็นเพลงที่แบบ โต้คิดว่าเราจะทำให้มันแตกต่างจากเพลงเมื่อกี้
อุ้ย
อาจจะเป็น สากลหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็น เครื่องยนต์หรือเปล่า
อ่ะ
อันนี้งงเลย
สุดท้ายเลยคือเพลงเนี้ยโต้คิดว่า
ยังไง
มันจะต้องย่อร้องมันยืนร้องไม่ได้
ทำไมอะ
ทำไมอะโต้มันยืนร้องไม่ได้เลยเนาะพี่ซัง
ย่อ
ต้องเลยโตเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ โทนเสียงค่อนข้าง
ต่ำมอ
ไม่เพลง
มีน้องๆหลายคนเปิดเทอมแล้วก็ยังมา
ไปเรียนหรือเปล่า
น้องเนี่ยน้องไงน้อง
อ๋อวันเสาร์
ไม่วันเสาร์ก็ยังเป็นวันพักที่แบบว่าควรพักผ่อนแล้วมาหาพวกเราไง
นี่จริงๆนี่ขอแม่มานะจริงๆวันนี้ต้องอ่านหนังสือ
ดีนะ
เป็นหนังสือการ์ตูน
ไม่ได้เรียนนะ
เห็นการบ้านเยอะไงการบ้านเยอะการบ้านไว้ส่งครู I love you ไว้ส่งให้เธอนะ
ไม่มีในสคริปต์อีกแล้ว
ก็ว่าแล้วทำไมเงียบๆตอนซ้อมสคริปต์
เก็บไว้เก็บไว้เอาไว้ใช้วันจริง ก็อยากจะขอบคุณแบบว่า sound engineer แล้วก็ขอบคุณพี่ยิมมือกลองพวกเราด้วยนะครับ ที่ทำให้มันสุขมากขึ้นขอบคุณครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกฝ่ายด้วยนะครับ ที่ทำให้งาน Move On นี้เกิดขึ้นนะครับผม
มาเดี๋ยว
โอเคงั้นเรามาถ่ายรูปกันก่อน
ถ่ายรูปได้ได้ได้ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ
Let's ถ่ายรูป Let's ถ่ายรูป
ถ่ายรูปแล้วเหรอ วันนี้มีตากล้องทรงเกียรติไหมนะ
อุ้ย
เอาเดี๋ยวจะมีคุณยงทรงยศขึ้นมาไหมฮะ
หรือว่าเขาไม่อยากมาถ่ายรูปกับพวกเราให้เขาดูอย่างมีความสุขเดี๋ยวยกหน่อย
เอา
ครับนิ่งนะครับ
ยิ้มแฉ่งนะครับไม่เอายิ้มหวานนะฮะ
สองสาม
โอ้เป็นการถ่ายรูปที่เงียบมาก
เฮ้ยให้เราคิดพร้อมกัน
ทุกคนกรีดการได้ทุกคนมี
การได้
คลิปนะคลิปนะครับมีเสียงหน่อย
ไม่เอาพี่ยงไม่เอาพี่ยงชอบเลย
สองสาม
หนึ่งสองสาม เลิศมากเป็นการถ่ายภาพ
ขออีกรูปนึงนะขออีกรูปหนึ่งนะตืดตืด
เอาวิดีโอนะไปลงเหมือนเนี่ยใครเห็นแอปพลิเคชันนะ เย้เสร็จแล้ว
เอาดีอยากให้ไปหรือยัง
นี่ผมมีเรื่องหนึ่งอยากบอกทุกคน
เอาละ
ไม่ต้อง
อย่าร้องไห้นะคือมันตื้นตัน
อะไรอ่ะ
คือพี่ส่งมาเมื่อกี้คือคิดหนักเลย ก็อยากจะฝากพวกเรานะครับผมวง DICE นะครับผมไหนๆก็สุดท้ายแล้วแล้วก็อยากจะฝากเพลงของพวกเรานะครับผมเพลงโมนาลิซานะครับผมสามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับผมแล้วก็เพลงเรามี MV ด้วย
ถูก
สามารถดูได้ผ่าน YouTube ทาดาเลเวลนะครับผม
นี่
แล้วก็นี่ช่วงนี้เรามี documentary ไง
DICE documentary
เพิ่งลงไปเมื่อวานนะครับใครยังไม่รู้ก็ไปตามดูได้
จะมี EP สุดท้ายแล้ว EP
3 EP
3วันที่
วันศุกร์หน้า21
ใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับผม แล้วก็มีข่าวสารอีกหนึ่ง
เฮ้ย
สำคัญมากอันนี้
อะไร
ภายในอาทิตย์หน้า
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อไหร่นะ
ภายในอาทิตย์หน้า
ทำไม
ซิงเกิลที่2พวกเรา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทุกคนอยู่ในความสงบ
อะไรนะ
แจ้งต่อ1 2 3
ซิงเกิลที่ 2 พวกเรานะครับผมกำลังจะเริ่มต้นแล้วครับ
เย้
กำลัง
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามนะครับ
ครับผม ตอนนี้ก็ไหนๆก็ถึงช่วงสุดท้ายของโชว์พวกเราแล้วนะครับ ก็ ผมกับเพื่อนๆอยากจะบอกทุกคนว่าคือพวกเราเดบิวต์มา2 เดือนแล้ว ได้มีเพลงซิงเกิลของตัวเองแล้ว ก็ พวกเราอยากจะขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ อยู่กับพวกเรามาตลอด
สวยงามมาก Let's go
ทุกคนทุกคน
ว้าขออนุญาต ขึ้นรถไฟก่อน
รถไฟ Smiley Station ครับ
ปุนปุน
7 8 9 ขอบคุณครับบ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายแบบแกรม